มาพ้อของแปลกเด้อครับเด้อ ของอ้ายเลาเลี้ยงอิหยังครับนี่
ลิงมาร์โมเสสครับ
อันนี้ลิงมาร์โมเสสแม่นบ่ครับ
มีหู อันนี้หูขาวครับ หูขาว เดี๋ยวจักหน่อยขนหูมันสิออกขาวขาว
อ๋อนี่ครับ
มันมีสีขาวกับสีดำครับ
เบิ่งครับ ลิงมาร์โมเสสเด้อครับ ลิงน้อยครับ ลิงจิ๋วแม่นบ่ครับ
แม่นครับ ลิงโลกใหม่ครับ ลิงโลกใหม่ แต่ว่ามันมีในไทยโดนแล้วครับ อยู่ไทยเรามีโดนแล้ว
ลิงประเภทนี้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ มีโดนแล้วหลายปีแล้ว
นี่ครับ เคยเห็นบ่ครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับนี่เด้อ ลิงมาร์โมเสสครับนี่
บ่เห็นหน้ามันอยู่
เบิ่งหน้ามันครับนี่ครับ ตารักครับนี่ลิงน้อยลิงจิ๋วครับนี่ ราคา ราคาเท่าใดครับนี่
ตัวเมียสามหมื่นครับตัวผู้ก็ประมาณสองหมื่นเจ็ด
โอ้
สองหมื่นแปดครับ
โอ้ บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ ราคาแพงครับ มันมาจากประเทศใดครับ จุด จุดกำเนิดของมันเลยครับ
น่า น่าจะแอฟริกาครับ มาจากโซนทางพู้นครับ
อ๋อ มาจากแอฟริกาแม่นบ่ครับ
แม่น มันมักอากาศเย็น มักอากาศแบบร้อนร้อนอุ่นอุ่นจั่งซี้นะ
อ๋อมัก มักแอฟริกามันก็เมืองร้อนเนาะครับ นี่มักอากาศบ้านเราเนาะ
แม่น อากาศคล้ายคล้ายกัน
มัน มันกินอิหยังครับบัดนี้ คือจั่งลิงบ้านเราบ่
ผล ผลไม้ทั่วไปนี่ล่ะครับ ซุมผลไม้กินมะ กินพวกแมลงกินหยังจั่งซี้นะ ซุมจิ้งหรีด ซุมสดิ้งจั่งซี้ ให้เพิ่นกิน
อ๋อ แมงสะดิ้ง แมงจิ้งหรีดครับ หมากไม้ทั่วไป เบิ่งครับ ตัวนี้น้อยหนึ่งครับนี่ เบิ่งกับมืออ้ายเลาครับนี่
ใหญ่สุดก็ประมาณห้าหกขีดครับ
นี่ครับ ใหญ่สุดห้าหกขีดเด้อครับ ลายก็งามครับนี่ ที่แรกผมเห็นผมว่าแม่นอั่น ว่าแม่นอั่นกระรอก บ่แม่นครับนี่ลิงเด้อครับนี่
ใหญ่ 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 ใหญ่หางแฮ่งยาวครับ
อ๋อ ใหญ่ มันสิใหญ่แล้วแต่หางยาวแม่นบ่ครับ แต่ว่าตัวตัวก็บ่ได้ใหญ่เรื่องนี้เป็น
แม่นยาว
เป็นหลายปานใด
ตัวก็ข้อมือเรานี่ล่ะใหญ่สุด
อ๋อ ใหญ่สุดส่ำข้อมือ แต่ว่าหางจะยาว
แม่น หางเพิ่นยาวหลาย หาง
นี่ครับ
หางเพิ่นยาวหลาย
ลิงมาร์โมเสสครับ เบิ่งครับ ให้กระดิ่งน้อยพร้อมครับ ตารักแท้ เบิ่งครับ
มันมักแล่นหนีเดะ ถ้ามีกระดิ่งไว้
เอ้า อั่น คันเราปล่อยจั่งซี้มันก็กลับมาคือเก่าแม่นบ่ครับ
ก็เราเลี้ยงเพิ่นแต่น้อยที่เพิ่นก็กลับมา
อ๋อ อั่น ซุม ซุมรุ่นนี้จักเดือนแล้วครับ
อันนี้ได้เดือนกว่ากว่าอยู่เลยครับ
อ๋อ
ประมาณห้า ห้าสิบมื้อ
ห้าสิบมื้อ แล้วระยะโตเต็มวัยมันจัก
ปีหนึ่งก็ ก็ประมาณปีครึ่งถึงสองปีก็เริ่มผสมได้แล้ว
อ๋อ ปีครึ่งถึงสองปี
แม่นครับ
ผสมได้ครับนี่ครับ โอ้ราคาแพงอยู่เด้อครับนี่เด้อ
น้อยน้อย
ตารักครับนี่ เบิ่งครับนี่ โอ้
หลับคามือแหละครับตัวนี้
รับ นี่ครับ
ยามนอนนอนกับมือเลย
คันแม่นนอน แม่นผมเอานอนนำนี่ทับขี้แตกแท้ครับนี่ นี่ครับ โอ้ เลามักเลี้ยงครับ ของแปลกครับ
กำลังเพาะครับ กำลังเพาะ กำลังเริ่ม เริ่มสิซื้อมันมาเพาะมาหยัง
โอ๊ย อันนี้สิมาเพาะขายแม่นบ่ครับ
แม่น มีซื้อตัวใหญ่มาครับ ซื้อพ่อแม่มันมา อันนี้ลูกมัน ก็กำลังสิเริ่มเพาะไปเรื่อยเรื่อยครับ แนวมันกินบ่หลายเนาะ มันกินน้อย
อ๋อ แม่นอยู่ครับ
มื้อหนึ่งก็ คันแม่นตัวเดียวมันกินพอยี่สิบบ่นี่
เทิงมันนั่น
แม่นครับ
มันเป็นของแปลกของน่ารัก ไผไผก็สิเลี้ยงได้เนาะครับเนาะ มันสิบ่สกปรกคือจั่งพวกกระต่ายจั่งซี้แม่นบ่
แม่น บ่มีกลิ่น
พวกนี้แม่นบ่ครับลิง
ครับ บ่มีกลิ่นบ่มีหยัง
อืม นี่ครับ
เพราะว่าถ้ากลิ่นมันก็สิอยู่นำผ้านำหยังนี่ เราเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนหยังให้มันดู๋ดู๋มันก็สิบ่เหม็นขี้เหม็นเยี่ยว บ่เหม็น
ถ้าเลี้ยงหมานี่ก็ได้กลิ่นกุยหมาเนาะ เลี้ยงแมวก็สิกุยเดะครับ
ถ้าเราเลี้ยง ถ้ามันใหญ่แล้ว โตเต็มที่แล้ว อาบน้ำให้มันเดือนละครั้ง เดือนหนึ่งอาบน้ำเทื่อหนึ่ง
อ๋อเดือนหนึ่งอาบน้ำเทื่อหนึ่ง
แม่น น้ำอุ่นอุ่นอาบให้มัน ใช้น้ำอุ่น
เลี้ยงง่ายนะ เลี้ยงง่ายครับ นี่ครับผู้ใด
มันก็กินข้าว ข้าวเหนียวมันมัก มันเห็นข้าวเหนียวมันแล่นใส่เลย
ข้าวเหนียวเรานี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
นี่ครับ มันหยอกครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นั่นน่ะ ฟังคนเว้าเฉยครับนี่ เบิ่งดู เออ ผมว่ามันกระรอกครับ บ่แม่นครับนี่ ลิงมาโมเสสครับนี่
อันนี้ยังบ่มีกฎหมายคุ้มครองครับ
อ๋อ ตอนนี้ยัง ยังบ่ทันมีกฎหมายคุ้มครองมัน
เขาสิให้เริ่มจดแล้วมั้งครับ บ่รู้ว่าอีกโดนบ่ จดเป็นแบบเราเลี้ยง เรา
อ๋อ เป็น อั่น
มีจั่งซี้นะ
ใบครอบครองแม่นบ่ครับ
แม่นครับ ใบครอบครอง
ก็สิคล้ายคล้ายเป็นสัตว์นำเข้ามาต้องมีใบนั่นมันเนาะ
แม่น
นี่ครับ โอ้ ตารักครับ
ก็อยู่จั่งซี้แหละครับ ติดมือ เลี้ยง เลี้ยงตัวเดียว เลี้ยงหลายตัวมัน เราหมาหัวเน่าครับ
กัดกันบ่
มันสิเล่นกันหยอกกัน
อ๋อมันสิเล่นกัน
มันสิบ่สนใจเรา ถ้าเลี้ยงมันตัวเดียวนี่ มันสิหยอก มันสิหวง มันสิรัก
เออ แปลกเนาะครับเนาะ ลิงแคระเนาะ นี่ครับ เบิ่งดูครับขี้อ้อนขนาดครับนี่
ลิงโลก ลิงโลกใหม่
นี่ครับ ลิงโลกใหม่ครับ ลิงน้อย ตัวน้อยน้อยหางก็แปลกนะครับนี่
เออ
เบิ่งหางมันครับ
เห็นยามมันเฮ็ดยามมันเฮ็ดจั่งซี้เป็นตาซัง
นี่ครับ อืม
ยามมันหัน
นี่ครับ น่ารักขนาดครับ
เออ แหงนไปแหงนมานี่เป็นตาซังอีหลี
เบิ่งครับนี่ <laughs> อันนี้ครับ จบคลิปไปกับอ้ายเลาเด้อครับเด้อ
หางเพิ่น ถ้ามันใหญ่ขึ้นโตมันสิเป็นลายคือหางมันนี่ล่ะ เป็นบั้งเป็นบั้งลงมาเลย
อ๋อ คืองามเลยครับผมว่าลายมันงาม
ขนขนมัน ครับ
ที่ ที่แรกผมว่ามัน อั่น กระรอกนี่ เอ้า หางคือแปลกแปลกแท้ผมว่า บัดเบิ่งหน้ามันบ่แม่น นี่ครับ มาเลี้ยงก็รักครับนี่
รู้ครับ มันรู้ มันรู้จักความ มันรู้หม้องนอน รู้หม้องอยู่มัน ตัวน้อยน้อยนี่มันยังรู้แล้ว
ยอดเลยครับนี่ ลิงน้อยน่ารักครับ หามาเลี้ยงครับนี่ ผู้ใดอยากเลี้ยงหามาเลี้ยงเด้อครับเด้อ
แม่นครับ ลองหาเบิ่ง หา หาเบิ่ง หามาเลี้ยงเบิ่ง ก็สิหลงมันเองล่ะ ผมเป็นผู้ชายผมก็อยากเลี้ยงมันพอได้
ติ
นี่ล่ะเวลามันสิเบ็ดนี่ล่ะ
ติ <laughs> ตารักดีเนาะ
แม่น
อืม ไปครับ จบคลิปไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณอ้ายเลาหลายหลายครับ
ครับผม
ฝากกดไลก์กดติดตามครับ ช่องอีสานมั่วมั่วครับ สวัสดีครับ